ครับ อืมสวรรค์จีโปจะหวังเลย อืมครับครับนะครับ
อืมตัวนั้น
อืม ครับแซ่บครับ อืม
อืม
ข้าวคั่วใส่น้ำมันหน่อย บอกหอมๆ ครับทำยังไง อ่าการกินที่ถูกวิธี ตักยังไงสิครับอย่างมันแซ่บ อาปากกว้างๆ
กวางอีหลี
อาปากถึงแล้วมันถ้วย มองก็เริ่มตกแล้วอืม ครับมันวันหยุดต้องกินคุ้มค่า
กุก กุกยิ้มกุกยิ้ม
ครับของน้ำก็อยู่ใกล้ ครับ
อืม ครับ
ครับแซ่บ
เด้อเว้ยอยาก อ้าม
อืม อืม
อืม
อืม ครับเพื่อนครับ
อืม อืม
ผมง่ายกับเบิด
อืม
อย่างงูแซ่บหลายบ่ว่างครับส่วน อืม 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 สายน้ำน้องไอ้ใกล้เต็มแล้ว
ขายบ่ม่วงบักม่วงถ้วยนี่
อืม
ขายบ่ถ้วยนี่
อืมขาย เจ็ดสิบบาท
ขายแพงแท้
อืม
ขาย เจ็ดสิบบาท
แมน ย่ำเนาะ
อืม
ตะกร้าเขาตัวเขากลัวกัน อืมเขากลัวห่อนึงก็สิบบาทแล้ว
ต่อบ่ได้ติ
บ่
ให้ต่อแหน่บ่ต่อแพงหรอก
เอาบาท
ต่อถูก
พอไหร่
ๆเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดพุ่นน่ะ
อ
อ้อยื
ม
ให้ต่อแหน่
เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท
แม่น
อืม ครับจัดไปครับจัดไป กินมะม่วงกันนะเด้อ อืม
แซ่บ
แบบครับ เดี๋ยวน้อยๆให้แตงโมกันให้ตุนแล้ว แล้วกินมาท่านแล้วค่ะได้ ครับผม
ๆอืม
เดี๋ยวเล่นไม่ไม่อีกยิ้มเสียอีก
อืมสุดท้ายได้เมียงาม
ครับเอาคำเดียวตุ่มๆเลยเนาะ
อืมเอา ตุ้มตุ้มตุ้ม
อื ม มึงดูครับ ปลา อืม อืมมันไหลลงข้างของผม ครับ อืม สนามนี้นะ
อะไรที่ละ ล้างตีนบ่ลงอ่ะ
ล้าง
มา
เนี่ย
อ้างนี่ซื้อมาให้ พ่อซื้อมาให้ลูกเนาะ
ซื้อไม่ลูก ซื้อไม่สาริสา หรือว่าน้องไอ้
เอ้ยเออ
น้องไอ้
ตุ่ม โอ้ย
อืมเหี่ยวแล้วลงควายอะไร หมีโดดน้ำ หมีโดดน้ำ ครับ
โอ้
น้ำเหลืออยู่ประมาณสิบเส้น ตอนนี้มีแตงมีแตงโมลง ครับ มีแตงโมลงจนน้ำล้นอ่าง
คน
นะครับเด้อหัดว่ายน้ำเอ้ยครับพี่น้อง ครับบรรยากาศครับสงกรานต์
เออ
ครับ
เออ
ทะเลครับทะเล ทะเลในบ้าน ครับสงกรานต์ทะเลในบ้านนะครับเนาะโอ้ยครับเย็นดีครับครับ อุ้ยน้ำเต็มอ่างเลย
อืม
แตงโมไปใช้ละมื้อนี้
ฮ้อนหลาย
ฮ้อนหลายครับฮ้อนหลายขี่เราก็บ่ได้ขี่ดอก ฮ้อน ครับไปเลาะเทื่อนึงแล้วครับแตงโม ครับไปเลาะหาซื้ออ่างนี่แหละ
หลายอยู่ได้ยิ้มเพิ่นขายนะแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นติดป้ายไว้คือสิแม่นถูกใจยิ้มว่ะ
หลายอยู่ ครับ
เลี้ยววับเลย เห็นราคาเลย
ครับ ครับเก้าสิบเจ็ดบาท
โอ้บ่มีต่อบ่
บ่มีต่อครับ ไปหาทั่วเมืองอุดรพุ่นได้แตงโม ขี่รถ อ้อมหนองประจักษ์อยู่ หาซื้ออ่างอ่างใหญ่ๆราคาใดก็บ่ถูกใจ
ราคาได้ก็บ่ถูกใจ
ครับมีแต่คนนั่งคอหม้อแจเมียอยู่มีแต่ผู้ขายน้ำ ครับผู้ซื้อน้ำบ่มี <laughs> มันฮ้อนนะครับบ่มีคนไป กับเครื่องสูบเครื่องสูบน้ำก็เต็มหนองประจักษ์อยู่ ครับก็จะเอาไว้ถ้าสูบน้ำขายผู้ใดผ่านไปผ่านมาผ่านมาทางอุดรครับจะได้น้ำเล่นสงกรานต์
ก็แม่นผู้ใดบ่พอเนาะน้ำบ่พอเล่น
ครับน้ำบ่พอน้ำขาดเขินเฮาสิไปต่างจังหวัดสิก็แวะไปเอาเด้อครับเด้ออยู่ในตัวเมือง อ่าอยู่หนองประจักษ์อุดรแหละครับหลายครับเพิ่นดูดขึ้นมาไว้บริการถูกๆนึงเด้ ครับสิบบาทก็มี
บ่
ครับแล้วแต่เฮา
สิบบาทราคาน้ำแข็ง
ครับ
เอ้ยเพิ่นติดป้ายไว้น่ะสิบบาท
เตี้ย
เออราคาน้ำแข็ง
อืม โอ้ราคาน้ำแข็ง
แม่น
อืม ครับ สิบบาท เอาเจ็ดสิบบาทนี่สิเต็มถังเลย ครับจ้อยจ้อยถังงี้บัดนี้ครับก็เต็มคือเก่า
เอามาบวกใส่กันเนาะ
ครับมาบวกด้วยกัน ครับคันเอาเจ็ดสิบบาทนี่เต็มถังเลย
อืม
ครับน้ำ เพิ่นบริการถึงเด้ ครับอยู่หนองประจักษ์เด้อครับเด้อครับมีอ้อมหนองเลยครับ เพิ่นเอาเครื่องไว้มีฮอดรถดับเพลิงครับจอดท้ายพร้อม ครับว่าเป็นน้ำประปาว่าซั่นว่า ครับจอดเต็มสายอยู่ครับไปบริการน้ำให้ประชาชน ครับผม ครับบ่ขาดแคลนครับอุดรบ่ขาดแคลนน้ำ ครับผม แตงโมถึกใจร้ายบ้าน ครับ ขันอยู่บ้านครับขันง่ายๆคือสิก็ได้ ครับมีอ่างปูนด้วยครับเด้อ คือเก่งอย่างเดี๋ยวมีอ่างปูน ส่วน ส่วนสร้างเสยเปิดน้ำใส่ ครับเปิดน้ำใส่อ่างปูนเลยได้คือกันครับแห่งดีพลาสติกนะครับเนาะ อันนี้แอดยิมกับแอดแตงโมมีอ่างปูนครับก็เลยไปเลาะหาซื้อ
เพิ่นเห็นราคาซื้อดอกเพิ่นเห็นราคาเพิ่นเลยมัก
ครับ ครับผม
เพิ่นว่าว้าคือถูกแท้ราคานี่ว่าซั่นว่า เพิ่นเลยแวะเลยเกียบหัวสัก
ครับ
เห็นราคาอ่างน้ำแล้ว เบรกจึ๊กเกือบหัวสัก เพิ่นติดป้ายไว้ มักหลายว่าซั่นว่า
ครับกินน้ำโคกนะครับเด้อ
ว้าป่านอยู่ริมอั่นทะเลพุ่นไปบ่ยิ้ม
ครับหวานริมทะเลครับ อย่าง่วงก็ได้กินเนี่ยสบาย ผมต้องย่ำใส่รถกับ เอ่อมักย่ำแบบใดย่ำผสมกับครัวว่ะ
ผู้พ่อว่าอั่นผู้ลูกอยากได้อ่างที่ลูกบ่ทันได้ลงพ่อบ่ขึ้นจักเที่ย
เอาพอมาล่องให้ครับมาล่อง มาล่องน้ำให้ มาเปิดน้ำให้เติมลมให้ว่ามันสมบูรณ์แบบบ่ ครับ ตอนนี้น้องไอ้กำลังใส่ชุดว่ายน้ำอยู่ <laughs> ครับผม ครับไปจ่อมือใกล้มือเขาเดียวเนาะ ครับมือผ้าป้าก็ได้ แต่สงกรานต์นี่แหละครับใส่สงกรานต์พอดีนะครับมื้อนี้วันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ครับก็เตรียมจ่อเขาแล้ว ครับ เย็นดีว่าแตงโม
เย็นว่างั้นน้ำมันยังบ่เต็มอันนี้น้ำมันเต็มแล้วเล่นดี
อืม ครับทั้งนี่ก็กว้างดีอยู่ตอนสุดขาแตงโมอยู่ครับ แต่ว่าขายิ้มบ่สุดดอก
เอาสุดอีหลีตัวนี้
เออสุดขาแตงโมพอดี
<laughs>
แต่น้ำเต็มแล้วมันเป็นอ่างไงเนาะแตงโมเนาะ
แม่น
มันมันยืดออกครับ
มันอยากได้น้อยๆของผู้ยาวคือรถดีนะ
ครับเนี่ยลงกับขวดจังซี่ตัวเนาะครับเสียคือ ครับบรรยากาศชิวๆอยู่บ้านเนาะครับ
แม่นไปทางอื่นก็ร้อน
ครับฮ้อนครับฮ้อน โอ้ขายิ้มกับวิทย์อยู่พุ่นครับวิทย์อยู่ครับวิทย์อยู่ ครับวิทย์อยู่ครับสำบายพอดีเลย ยินดีครับ
ก็กว้างเนาะ
ครับ ความยาว
ยาวเท่าใด
ร้อยเจ็ดเมตร
ไปเจ็ดเมตร
ครับความกว้างเก้าสิบเจ็ดเมตร ครับยาวเติบอยู่แตงโมกว้างเนาะครับใส่น้ำกันประมาณ สองพัน ลิตร สามพัน ลิตรพุ่นน่ะ
อืม
ครับน้ำนี่นี่ครับน้องประมาณ สองพัน ลิตรเพราะว่าเปิดด่วนพอสมควรเด้เพราะว่าเปิดขึ้นแท่ง เปิดขึ้นแท่งนี่น้ำพันลิตรนี่มันเปิดเบิดเดียวเนาะแตงโมเนาะ ครับน้ำใส่เวลาเปิดเบิดเดียว ครับ
เล่นแล้วบ่อยากขึ้น
ไม่อยากขึ้นครับ
เย็น
มันแรกแตงโมว่าสินอนนี่เดี๋ยวสินว่า
ห้องแอร์
ห้องแอร์ ครับนั่งน้อยเห็นก็อยากได้ที่ห้องแอร์ไว้ในนาไว้ในนั่นเหมือนว่าบัดนี้ทำไว้ในเฮือน แอร์หน้าบ้านครับแอร์หน้าบ้าน
ค่ะสำหรับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนค่ะ
ครับผม
เข้าไปหาซื้อเห็นป้ายเพิ่นติดไว้จอดเอ๊กรถเจ้าจอดแฮงเลยหัวมันสิสัก
ครับ มันสิเบิดก่อน
เออเพิ่นติดป้ายไว้อยู่
ครับ
บ่แพงดอกถูกถูกอยู่
ครับ ผู้ใดครับขาดน้ำขาดในก็ไปเอาเด้อครับอ่าอยู่ด่วนผ่านไปผ่านมาบ่มีน้ำเดือดสงกรานต์ขาด ขาดแช่นกลางทางมันจะบ่ได้หดน้ำครับอยู่ทางครับสถาน อ่าหนองประจักษ์นะ
ติด
ครับ
ติดป้ายไว้บ่ล่ะ
ครับติดไป
มีราคาบ่ล่ะ
มีครับมีเจ็ดสิบบาทเต็มถังครับเอาเต็มรถไปเลย
อืม
ครับเจ็ดสิบบาทเก้าสิบเจ็ดบาทนี่ขันมาสามขั้นก็ได้สามขั้น
ค่ะ
ครับผม <laughs> ครับให้ไปเลยครับบริการดีครับ หดให้ฟรีพร้อมบัดนี้ ครับ
ทั้งได้ทั้งนั่นได้เป็นหดน้ำเย็นๆพร้อม
ครับล้างรถให้พร้อมครับน้ำแห้งหลายเครื่องสูบน้ำเนาะ ครับเพิ่นดูดขึ้นมาจากหนองน้ำหนองกับว่าแม่นนั่นเด้แตงโม
ค่ะ
สงสัยเจ้าหน้าที่เพิ่นปล่อยมาตั้งแต่เขื่อนครับมันเป็นน้ำเต็มเลยครับน้ำเต็มหนองเลย
ค่ะ ค่ะเพราะว่าคุณเตียไปนั่งเล่นเนาะน้ำมันบกแล้ว
ครับ ครับทุกเทื่อไปนั่งเดี๋ยวมันน้ำบกแล้วอันนี้น้ำเต็มหนองเลยครับน้ำใสสะอาดดีอยู่ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเนาะค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับอ่า